สบายดีเบิด
สบายดีสบายดีป่าลุง
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอาปลุงสบายดีเบิดสมองสบอนสบายดีเบิดสุขสุขคน สบายดียามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้เป็นหาง เป็นเพลงเหนื่อยๆ <laughs> พาเด็กๆเข็นโคกขุด จิรออีกแล้วพี่น้องเอ้ยขุดจิโปมเนาะ มื้อนี้ไปกันหกคน อายุหากินคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง ยังหลัดถงไป จะสิได้ยังแน่เลยพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดก็เอาเห็ดเห็นจีหลอก็เอาจีหลอ รอลุ้นรอชมนำกันนะพี่น้อง จักสิได้ยังแน่แหละมื้อนี้ น้องเบิ้ลก็บ่ได้ใส่เกิบมัน งามก็บ่ใส่เกิบบูท หึ เจ้าสิไปหาหยังก็
หาหาที่เรา
หาจีหรอ เจ้าสิขุดอยู่จ้ะนะ
เรื่องตา เดียว ใช้ไว้กับสีน้ำตาล
ไปย่างย่าง เดี๋ยวฮอดโคงฮอดป่าจังเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง พาเด็กๆย่างลัดถง เด็กๆพาย่างบ่แม่นพาเด็กๆย่างครับ เด็กย่างก่อนล่ะ น้องปีน้องกัดน้องสลายน้องไข่ น้องเบิ้ล
นี่
หึ แถวนี้เขาเขาเจ้ายังบ่ทันได้งามปานใดเนาะ เขาก็สิลัดไปอั่นพู้นแหละโคกทางหน้าเขาปะพองพู้นแหละ หาขุดจีโปรมไปไปนำกันพี่น้อง มาฮอดป่าก็เริ่ม ทำการ ขุด
ไป
ข่อยของเพิ่นก็สิประมาณนี้
แม่แม่กับแม่
นี่ไล่มาขุดนี่
ร้อย
มันใครจะโคตร
เลย
เฮ้ยสมการเคยคุดจีหลอมานะ
ที่ของมาเจ้าคือบุคุดไหมคือของมาเจ้าคือบุคุด
อืม เดี๋ยวแล้วอีแม่สิขุดให้ไข่ขุดก่อน
ไอ้ไข่คุดไข่
ให้ไข่ขุดเป็นอยู่
ก็ได้เนาะ
ไม่ใช่หูเขาบ่เห็น
แม่เจ้าไข่ แม่เจ้าไข่ไอ้ไข่
ซับเลิกๆแน่ติ
นะ
เห็นดิ
นะ นะเจ้าหายไอ้ไข่พูดหาเจ้าบ่
อย่าบอกนะแม่เสียมเขาสิเปาะเขาหัว
โอ้แม่
เออ ป้าติง จะซื้อเดิมเสียมบ่กัน เสือกันยาวก็พากันใส่ มันจะจกกับจกขี้เข็บเมียนมือซะเด้อ มันได้อยู่บ่เดียวนี่ขุดเป็นๆกะ เออได้อยู่เสียเนาะ
ได้เยอะ
ได้ว่าบ่ได้นะหมู่ <laughs> ได้ว่าขุดจิเหล่าบ่ได้นะหมู่
โอ้ได้สามตัว
ได้สามโต นี่นะนี่ควายนี่
คุณ
นี่ใครนี่ นี่ควายนี่
แม่เจ้าคือบอกเขาคูดเอง
ขุดเองบ่
อืม
เดี๋ยวสิขุดเอง นี่ใครนี่ มาอีแม่สิขุดเองทั้งพี่ มาบอกลามาเป็นตากล้องให้แม่
โอ้ยเฮาอีกแล้ว มืออื่นก็ห้ามือดังก็ ห้า คุณหนาว
นี่ ได้แล้ว นี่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  เอาก็ได้
แอบ พ่อแม่
ผักเต้า ยอดงามงามเลย
เต้า
เต้า
ผักเต้า
ผักป่าผัก ธรรมศาสตร์
ผักเต้าผักติ
ผักเต้าผักติ้ว นี่ผักเต้า
ผักติ้ผักเต้า ผักเต้า
เตรียมเด้
<laughs> พาเสียมหลบหมด
ผักเต้าผักติ้
เสียมเฮาตัวดำขาวๆตัวสั่นตัวดวงหนึ่งด้วยสิลอย
เขาหลังเอาเดี๋ยวจ้า
นี่
นี่ใช่ บ่มีใช่บ่
กูดไปกูดมาบ่มันจับขาดบ่จ้า
<laughs> ให้ดูเสีย
อืมเท่งเลย นี่กี่หรอ
โอ้ยควายเป่า
บ่เป็นกูบ่เป็นกูดออกเลยบ่จ้า
มันออกมันหูเว้า แท่นี้เขาขุดไปเลยเนาะ แต่หอยเขาขุด
เด้แม่แม่ตัวเฮาเหยียบนี่แม่
อืม
แม่
อืม
เอาขุดเอาแม่แม่
ตัวหน่อยเนาะแถวนี้เนาะ ดินทรายแถวนี้มันบ่อยากตัวใหญ่ ถ้าเลยเขาป่าเนี่ยหาขุดเรียบๆแคมๆป่า เห็นเห็ดก็เก็บเอาเด้อลูก เอาทุกอย่างที่กินได้ เขาป่าหกแล้วบัดนี้มีแต่แต่ หางไม้แล้วบัด ก็สิได้ตัวหนึ่งแล้วบัดนี้ ควายอันเพิ่นมีแต่หาอยู่แถวเหงาไม้
สบายดีป่าลุง
<laughs> หาอยู่แต่แถวเหงาไม้
มันอยู่ที่เที่ยวเหงาติ้ว
อยู่แต่แถวเหงาติ๋วบัด ขุดบ่เป็นก็แล้วบ่ได้กิน เสียข้าวเช้าได้สลาย ขุดแถวนี้เมื่อวานนี่ ใช่คือบ่เห็นหอยขุด ได้บ่ไข่
ได้ ยางมาว่าเพิ่งเห็นควายเดียว
มาเบิดมา ก็จะขุดไปเลยเชิญ มาเด้อเบิด
เดือนน้องเอ้ย
ควายก็ได้มีแต่นี้แห่งใหม่อันนั้นก็บ่แม่นที่ทำนะออกแล้วตัวน่ะ ตัวน่ะ
นักเละ
หืม
ใช่
อยู่ใช่ อยู่ป่าเฮ้ย
เอาแล้วแน่ล่ะ
นี่ที่ทำมาอยู่ใช่ก็อยู่ป่าทีนี้เราขึ้นไปนี่แคมป่าตัวนี้
หน้าไปละ
ตัวนี้ก็น่ะหน้าปลาแลหั่นน่ะ อันนี้ก็หน้าเขามีไอติมตัวเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ด
นั่นนี่ติมโตเทิงนาละ
ใส่ขี้
ใส่ขี้เรียบร้อยโอ้ย ใส่ขี้เรียบร้อย คุดพร้อมไม่ทันละหอดผูกใกล้ๆผู้วางอันนั้นก็ได้
เอ้ยเจ็บมึงนะ
เมื่อนี้พ่อหลายกลุ่มหลายทีม จะคิดได้ชำไดแหละจีหลอกเลย ป้าติ้งกันเธอบ่มักแถวแปนเนาะ โอ้ไปอยู่หม้องหกหก
กุฏิโหลดถิ่มมัน
ไม่ใช่ก็ของนั้นเป็นยังเกาะ
<laughs> มันพลังไงกันเปิงอยู่
มันขาด
เขาหยาดแล้วมันหักออกเลยเลย
เอาถุงยางมัดใส่ติลูก
นี่นะปันนี่นะปัน
คุดใส่แล้วผัดออกน้ำมันก็บ่ได้กินจักเถื่อแล้ว
พูดเสร็จแล้วพูดออกพูดเสร็จแล้วพูดออก
เลาะไปเลาะมาเด็กๆเก็บแห่งใดเบิดไป ไปคนละทางละที่ เลาะมาเลาะมาหอด ห้องหอยหินแตกแบบนี้พี่น้อง ได้ยินแต่เสียง อยู่ในใส มาเด้อมาเด้อ ได้ยินแต่เสียงน้องเบิ่นอยู่ในป่าพ่อพี่น้อง หากกะสิขุดเลาะแถบชายห้องนี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าห้อยเขาขุดกะลายอยู่ แต่ก็พอได้ขุดอยู่เนาะ ควายเพิ่นอ้นก็สิประมาณนี้พี่น้อง มึงดูมาในนี่ พ่อหมองเขาเจ้าอัน พันเอาอัน แกงคูนแกนคูน ต้นคูนนะพี่พันเอาไปเคี่ยวเคี่ยวหมาก แต่พูดมาพันเอา แกงคูนกับมันก็สิมีต้นแดงต้นบ่แดงบ่ใส่ว่าสีแดงบ่ทุกต้นแล้วไปเคี่ยวก็ได้ หึ ดอกอันนี้ บ้านสาวหลาเอิ้นดอกสมลมพี่น้อง กินก็ได้ได้นี่ รสชาติสิออกสมๆมันๆ กินกับเกลือเอาก็ถึงไหวแท้
โอ้โห
ตัวผู้ ใบมันก็กินได้พี่น้อง ใบนี่ก็กินได้ อัน ดอกก็กินได้ตอนสละท้องท้องน้องกัน ขึ้นยา ไปหาเลาะหาแถวป่า
ไปอ่ะ
นี่ดอกสมลมกินกับเกลือ กับพริกเกลือเนาะ กินดูบัด ซิมมึงดูเสือแค่ย่ามกับแก่ถิ่มนะ สิพาเด็กๆกลับเลยพี่น้องเอ้ย จักหน่อยคุดเลาะไปอีกแถวหน่อยจักหน่อยก็สิพากันกลับเลย เลาะไป
ส้ม
สม <laughs> สมก็แซ่บ พาเด็กเราขุดอีกจักหน่อยแล้วก็สิพากันกลับแล้วบัดนี้ ล่าสุดพี่น้อง เศร้าขุดจิโร่ <laughs> เศร้าขุดจิโร่เลย
พอโตกับแม่
<laughs> น้องน้องปีบีปีนขึ้นไปจิก
นี่นี่นี่
เก็บเป็นแข้งจิกพี่น้อง
มาต่อ มาต่อกับ แบงเทน
ได้หลายเติบพอได้แจ่วแล้วได้ต้นเดียวนี่นะ
อันก็คือ
สิพาเด็กๆกลับเลยใช้การมาตรวจสอบผลงานซะก่อนมื้อนี้ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้เนาะพี่น้อง อืมแมงจีรออยู่ผาพี่ นี่เหี่ยไปนำ
อ่ะก็ได้ปู
อืมก็ตัวใหญ่แท้ ใช่ อืม
อ้าวเป็นไปไปเลย
เบิ่ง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 
ได้ไหม
ป้าน้องกันได้เครื่องของพี่น้องในมื้อนี้
ลงไหนไว้ดำดำ
มาตรวจสอบ ของของเฮาบัดนี้ ฟ้าวเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเบิ่งฟ้าวเบิ่ง ว้าว ได้หลายเติบเกือบพอร้อยหรือว่าเป็นร้อยผู้จ้ะ อืมเอาเปิดเปิดเปิด เปิดประตูเปิดมาดู ว้าติ สามสิกินมื้อนี้
แม่แม่จำเจ้าน้อง
ได้ของแถมไปเฮ็ดแจ่ว สำหรับคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้นะพี่น้องที่พาเด็กๆกลับแล้วบัดนี้ ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสลาบรรนามเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสมองสบอนสบายดีเบิด
สวัสดีพี่น้องทำบันปัน
บ๊ายบาย